สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 8 การบวก 2 กับคุณครูนิกกี้นะคะ ในคาบที่ 1 2 และก็ 3 ค่ะ ในกิจกรรมแรกนะคะ ไปสนามเด็กเล่นกันนะคะ เป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ก็จะเป็นคาบในการทบทวนการบวกนะคะ สถานการณ์ปัญหานะคะ ก็จะมี คำสั่ง1นะคะ มีเด็ก 3 คนกำลังเล่นกระบะทราย และเด็ก 4 คนกำลังเล่นกระดานลื่นนะคะ จงแสดงวิธี การหาจำนวนเด็กทั้งหมด พร้อมเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ เห็นอะไรบ้าง เห็นเด็กใช่ไหมคะ เด็กกำลังเล่นกระบะทรายอยู่ 3 คนใช่ไหมคะ เล่นกระบะทราย 3 คน เด็กกำลังเล่นกระดานลื่น 4 คน แสดงวิธีการหาจำนวนเด็กทั้งหมดนะคะ แล้วก็เขียนประโยคสัญลักษณ์การบวกด้วยนะคะ คุณครูก็จะ แทน นักเรียนด้วยบล็อกนะคะ มีเด็ก 3 คน แล้วก็มีเด็ก 4 คนก็เป็นบล็อก 4 อันใช่ไหมคะ เราก็จะได้ว่ามีบล็อก 3 อัน แล้วก็บล็อก 4 อันใช่ไหมคะ คุณครูก็จะแทนด้วยเลข 3 ใช่ไหมคะ มีบล็อก 3 อัน ก็จะเขียนออกมาเป็นเลข 3 กับบล็อก 4 อัน เป็นการบวกแบบไหนคะ เป็นการเอามารวมกันใช่ไหมคะ เอามารวมกันเลยค่ะ เขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ เขียนได้ยังไงบ้าง ก็จะได้ว่า เอามารวมกันก็จะเป็นการบวกใช่ไหมคะ ก็จะได้ว่า3บวก4เท่ากับ 7เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นคำสั่งที่2นะคะ มีเด็กกำลังเล่นบนชุดปีนป่าย 6 คน มีเด็กมาเล่นด้วยอีก 3 คนนะคะ จงแสดงวิธีการหาว่ารวมมีเด็กทั้งหมดกี่คน พร้อมเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ มีเด็กบนชุดปีนป่าย 6 คน คุณครูก็จะแทน จำนวนนักเรียนด้วยบล็อกนะคะบล็อก 6 อันใช่ไหมคะ แทนนักเรียน 6 คน แล้วก็ บล็อกอีก 3 อันแทนเด็กที่วิ่งมาเล่นด้วยอีก 3 คนใช่ไหมคะ เราก็จะได้ว่ามีบล็อก 6 อันอยู่ 6 อันมีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ มาเล่นด้วยอีกใช่ไหมคะ3คนก็จะเป็นการบวกแบบ เอามาเพิ่มใช่ไหมคะมีเพิ่ม ก็จะได้ว่ามีบล็อก 6 อันแล้วก็บล็อก 3 อัน เราเอามาเพิ่มค่ะเอามาเพิ่มเลย เราก็จะได้ว่าประโยคสัญลักษณ์ก็คืออะไรคะ6บวก3เท่ากับ9ใช่ไหมคะเก่งมากเลยค่ะ นะคะก็จะเป็นกิจกรรมเล่นไม่หยุดมีเท่าไหร่นะคะ สถานการณ์ปัญหานะคะ สถานการณ์ปัญหา ที่สนามโรงเรียน สนามเด็กเล่นโรงเรียนบ้านโนนม่วงนะคะมีเด็กเล่นกระบะทรายอยู่9คนแล้วก็มีเด็กเล่นกระดานลื่นอยู่4คนใช่ไหมคะ คำสั่งก็คือให้นักเรียนแสดงวิธีการหาจำนวนเด็กทั้งหมดพร้อมเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ มี เด็กเล่นกระบะทรายอยู่9คน มีเด็กเล่นกระบะทรายอยู่9คน และมีเด็กเล่นกระดานลื่นอยู่4คนใช่ไหมคะ นักเรียน ทำยังไงคะวิธีการหาจำนวนเด็กทั้งหมด แล้วก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ด้วยนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะทำเสร็จหรือยังคะ ถ้ายังไม่เสร็จให้ทำก่อนนะคะ ถ้าทำเสร็จแล้วไปดูกันเลยค่ะ นักเรียนใช้วิธีไหนคะในการหาจำนวนเด็กทั้งหมด ใช้วิธีไหนคะ สนามเด็กเล่นบ้านโนนม่วงนะคะมีเด็กอยู่บนกระบะทราย อยู่ เท่าไหร่นะคะ9คนใช่ไหมคะคุณครูก็จะแทนด้วยบล็อกนะคะแล้วก็มีเด็กที่เล่นอยู่ กระดานลื่นอยู่ อีก4ใช่ไหมคะคุณครูก็จะแทนด้วยบล็อกนะคะ4อัน หรือว่านักเรียนจะใช้การนับใช่ไหมคะนับก็ได้ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ใช่ไหมคะ เราก็นับก็ได้ใช่ไหมคะนับแบบนี้ก็ได้แล้วก็แทนด้วยบล็อกใช่ไหมคะ หรือว่า ทำยังไงคะ จะทำให้มันง่ายใช่ไหมคะก็ทำให้เป็น10ก่อนใช่ไหมคะทำให้เป็น10นับให้เป็น10เป็น9เป็น9แล้วก็เป็น10 11 12 13ใช่ไหมคะดึงมาใช่ไหมคะให้มันเป็นเต็ม10ก่อน หรือว่าเราจะเอา บล็อกมาเรียงใช่ไหมคะเมื่อกี้มีบล็อก9อัน แล้วก็มีบล็อกอีก4อันใช่ไหมคะแทนเด็กที่อะไรคะ ที่เล่นอยู่บน กระดานลื่นใช่ไหมคะ คุณครูก็จะทำให้มันยังไงคะ เต็ม10ใช่ไหมคะมันมี9แล้วคุณครูก็เอามา อีกให้มันเป็น10ก็จะได้ว่า เป็นราง10ใช่ไหมคะราง10ราง10 1อันใช่ไหมคะราง10นะคะราง10 1อันแล้วก็จะได้เหลือ เท่าไหร่คะเอาไป1แล้วก็จะตรงนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ เป็น3ใช่ไหมคะก็จะได้ว่า บล็อก3ก็จะได้ว่ามี10กับ3ใช่ไหมคะหรือว่า จะมี อีกหนึ่งวิธีคะ ก็คือ การ แยกตัวบวก เราก็จะแยก4เป็น3กับ1 4นี่นะคะ4ตัวนี้นะคะ แยกออกมาเป็น3กับ1เราทำยังไงคะ แล้วเราก็เอา อะไรคะ เอา1เนี่ยมารวม ให้เป็น10ใช่ไหมคะก็จะได้ตรงนี้เป็น1 1ก็คือ ราง10 1อันหรือว่าอยู่ในหลัก10ใช่ไหมคะ อยู่ในหลัก10นะคะ นี้อยู่ในหลักหน่วยเอามารวมกันก็จะเป็น13ค่ะ คำตอบก็จะเป็น13ประโยคสัญลักษณ์นะคะคืออะไรคะ ก็จะเป็น9บวก4เท่ากับ13ค่ะเก่งมากเลยค่ะ กิจกรรม ทำให้ง่ายบวกให้ดีในคาบที่3นะคะ เป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ สถานการณ์ปัญหานะคะอาโปมีบล็อกในมือซ้ายอยู่8และมีบล็อกอยู่ในมือขวาอยู่3นะคะ นักเรียนเคยดูการ์ตูนกังฟูแพนด้าไหมคะ ตัวละครนั้นก็จะชื่ออโปใช่ไหมคะ มี นี่เป็นแบบนี้เลยเคยดูไหม เคยดูอยู่ใช่ไหมคะ คำสั่งก็คือให้นักเรียนแสดงวิธีการหาจำนวนบล็อกทั้งหมดพร้อมเขียนประโยคสัญลักษณ์และเติมจำนวนลงในช่องว่างนะคะ มีบล็อกอยู่ในมือซ้าย8บล็อกมีบล็อกอยู่ในมือขวา3บล็อกนะคะ เราก็จะได้ว่ายังไงคะทีนี้ก็จะเป็นการแยกตัวบวกนะคะ เราก็จะใช้การแยกตัวบวกนะคะ ขั้นแรกเราก็จะเพิ่มอะไรคะเพิ่ม เท่าไหร่ให้8กลายเป็น10คะเพิ่มเท่าไหร่ เราก็จะเพิ่ม2ใช่ไหมคะให้8กลายเป็น10ทีนี้เราก็จะแยก3ออกเป็น2กับ1ใช่ไหมคะ เราก็จะได้ว่า แยก3ออกมาเป็น2กับ1ตรงนี้แยกออกมา ทีนี้เราทำยังไงคะ8กับ2เป็นเท่าไหร่คะ8กับ2ตรงนี้8กับ2เป็น10ใช่ไหมคะ เราก็จะได้ว่า10กับอะไรคะ กับ1เป็นเท่าไหร่คะ10กับ1เป็น11โอเคเราก็จะได้ว่าประโยคสัญลักษณ์ก็คือ8บวก3เท่ากับ11เก่งมากเลยค่ะ ที่ได้เรียนรู้นะคะ เราก็จะมีการนับทีละ1ใช่ไหมคะ นับตั้งแต่เริ่มเลยใช่ไหมคะเมื่อกี้ หรือว่าเราจะนับเป็น นับเพิ่มโดยเริ่มจาก9ใช่ไหมคะ นับ9แล้วก็เป็นการนับต่อให้เป็น10 11 12 13ที่เรานับไปเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ต่อไปการทำให้เป็น10แล้วนำมารวมกัน เหมือนที่เป็นบล็อก แล้วทำให้เป็น10เราก็จะได้ราง10มา1อันแบบเมื่อกี้เลย ต่อไปการเปลี่ยนจาก วาดภาพเป็นเขียนแผนภาพจำนวนแบบที่เรา โยงเมื่อกี้ใช่ไหมคะโยงลงมาเป็นแยกจำนวนใช่ไหมคะก็คือจะเป็นการแยกจำนวนเพื่อทำให้เป็น10แล้วนำมาบวกกันนะคะ วันนี้ก็เก่งมากเลยนะคะ ก็ให้นักเรียน กิจกรรมนะคะใบกิจกรรมในสัปดาห์นี้ก็จะมีทั้งหมด3อันเลย มีกิจกรรมไป สนามเด็กเล่น เล่นไม่หยุดมีเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เป็นกิจกรรมทำให้ง่ายบวกให้ดีนะคะ อย่าลืมทำมาส่งคุณครูนะคะ นี้ก็ขอขอบคุณค่ะ